ผมว่าพร้อมแล้วไปเล่นเกมเลยดีกว่านะครับ
ไปเลย
อารมณ์จะเกินไป
และตอนนี้นะครับก็เป็นทีมของผมที่จะชุดก่อนนั่นเองนะครับเพราะทั้งสี่คนเนี่ยเข้าประจำที่อยู่แล้วนะครับ
โอเคครับผม ส่วนทีมผมนี่เตรียมแบบว่ากันเรียบร้อยแล้วอ่า
แต่ชุดนี้โดดไม่สูงแน่นอนรับรองได้เลย
เดี๋ยวรู้กันฮะสปริงข้อเท้านะ
อ่า มาเริ่มดีกว่านะครับฟังสัญญาณจากพี่นะครับลูกที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สองสาม
เริ่มครับ
ชุดเลยครับเร็วเร็วเออเออโอ้ย
โอ้ยเกือบเกือบ
อ่าไม่เป็นไรนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ลูกที่สองนะครับลูกที่สอง
หนึ่งลูกครับผมพลาดไปแล้ว
ลูกที่สองนะครับ หนึ่ง สองสามเอาเลยช่วยแล้วลงลงเออโอ้โห อ่าได้ไปแล้วหนึ่งแต้มทีนี้สลับเลยสลับเลยครับอ่าพร้อมนะฮะฟังสัญญาณนะครับหนึ่ง สองสาม
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ติดตามความบันเทิงแบบเจาะลึก
กับโทรทัศน์ของคนรักดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่นี่เลย